นี่คือประวัติศาสตร์หน้าใหม่ที่กำลังจะเปลี่ยนโฉมหน้าโลกการเงินไปตลอดกาล เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ ราคาทองคำได้พุ่งทะยานทะลุหลัก สี่พันสองร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์แล้วครับ และไม่ใช่แค่ทองคำ แต่แร่เงินก็ได้พุ่งทะลุแนวต้าน ห้าสิบสาม ดอลลาร์ต่อออนซ์ ซึ่งเป็นระดับสูงสุดนับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ หรือในรอบกว่า สี่สิบห้า ปี แต่นี่ไม่ใช่แค่การวิ่งขึ้นของราคาธรรมดาธรรมดาครับ นักวิเคราะห์ระดับโลกหลายคนกำลังเรียกปรากฏการณ์นี้ว่า จุดเริ่มต้นของยุคการเงินใหม่ และนี่อาจจะเป็นการตื่นขึ้นมาของสินทรัพย์ที่หลายคนเคยปรามาสว่าเป็นของโบราณ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับ ว่าทำไมเกมหนีตายจากเงินเฟ้อ หรือ The Great Debasement Trade ถึงกำลังขับเคลื่อนให้โลหะมีค่าเข้าสู่ยุคทองครั้งใหม่ และทำไมมันถึงอาจจะเป็นการย้ายความมั่งคั่งครั้งใหญ่ที่สุดในยุคของเรา การพุ่งทะยานของราคาทองคำและแร่เงินในครั้งนี้ เกิดจากพายุที่สมบูรณ์แบบหรือ The Perfect Storm ของหลายปัจจัยที่ถาโถมเข้ามาพร้อมกันครับ ปัจจัยที่หนึ่งคือความตึงเครียดทางการค้าสหรัฐจีนที่ปะทุขึ้นมาอีกครั้ง สอง ธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดกลับมาลดดอกเบี้ย ซึ่งทำให้การถือเงินดอลลาร์ไม่น่าสนใจอีกต่อไป สาม ค่าเงินดอลลาร์ที่อ่อนค่าลงอย่างรุนแรง แค่ในปีนี้ปีเดียว ราคาทองคำบวกขึ้นมาแล้วถึง ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และเกือบครึ่งหนึ่งของการแรลลี่นี้เกิดขึ้นตั้งแต่เดือนสิงหาคมที่เฟดเริ่มลดดอกเบี้ย และตลาดก็คาดการณ์ว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยอีกอย่างน้อยสองครั้งก่อนสิ้นปีนี้ ซึ่งก็ยิ่งเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีให้กับราคาทองคำ แต่ว่าปัญหามันหยั่งรากลึกกว่านั้นมากครับ คุณลาส แฮนเซน หัวหน้าฝ่ายวิจัยของ The Gold and Silver Club กล่าวว่า รัฐบาลทั่วโลกไม่สามารถใช้นโยบายรัดเข็มขัดได้อีกต่อไป สุดท้ายแล้วทางออกเดียวที่เหลืออยู่ก็คือการพิมพ์เงินครับ และนี่แหละครับคือหัวใจของเรื่องนี้ มันเป็นเกมหนีตายจากเงินเฟ้อครับ ที่นักลงทุนเนี่ยต้องหาทางปกป้องความมั่งคั่งของตัวเอง จากการที่เงินกระดาษถูกพิมพ์ออกมาจนด้อยค่าลงเรื่อยๆ และไม่ใช่แค่นักลงทุนรายย่อยนะครับ แต่ธนาคารกลางทั่วโลกตั้งแต่ปักกิ่งไปจนถึงบราซิลกำลังทำในสิ่งเดียวกัน นั่นคือเทขายเงินดอลลาร์สหรัฐ และกว้านซื้อทองคำเก็บเข้าคลัง ในอัตรารวดเร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ยุคใหม่ ปรากฏการณ์นี้เรียกว่า de-dollarization ครับ หรือการลดการพึ่งพาเงินดอลลาร์ คุณแฮนเซนอธิบายว่าความเชื่อมั่นกำลังย้ายออกจากสินทรัพย์ที่ตั้งอยู่บนความไว้ใจ ไปสู่สินทรัพย์ที่มีคุณค่าที่จับต้องได้ พูดง่ายๆก็คือ ตลาดไม่เชื่ออีกต่อไปแล้วว่ารัฐบาลจะสามารถปกป้องมูลค่าเงินในกระเป๋าของพวกเขาได้ นักลงทุนจึงต้องสร้างเกราะป้องกันของตัวเองขึ้นมา โดยการเริ่มเก็บทรัพย์สินประเภทอื่นมากขึ้น และนักลงทุนระดับตำนานก็เห็นตรงกันครับ พอล ทูดอร์ โจนส์ เรียกทองคำว่าการลงทุนแห่งทศวรรษ เรดาริโอ พูดถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่เงินสดกลายเป็นขยะ เคน กริฟฟิน ชี้ว่าเงินดอลลาร์เพิ่งจะร่วงลงหนักที่สุดในรอบ ห้าสิบ ปี ในขณะที่ทองคำกำลังทำสถิติใหม่ไม่หยุด สิ่งที่เคยเป็นการลงทุนเพื่อปกป้องความเสี่ยงของคนกลุ่มเล็กๆ ตอนนี้ได้กลายเป็นกระแสหลักไปแล้วครับ กองทุนบำนาญ กองทุนความมั่งคั่งแห่งชาติ และ Family Office ทั่วโลกกำลังจัดสรรเงินเข้าสู่โลหะมีค่า ไม่ใช่เพื่อเก็งกำไร แต่เพื่อความอยู่รอด สถานการณ์ตอนนี้คล้ายกับช่วงทศวรรษ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ มากครับ ที่ตอนนั้นก็มีทั้งเงินเฟ้อ มีทั้งวิกฤตพลังงาน และความขัดแย้งทางการเมือง ซึ่งส่งผลให้ราคาทองคำพุ่งขึ้นถึง สองพันสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใน สิบ ปี แต่ผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่าสถานการณ์ในปัจจุบันรุนแรงกว่านั้นมากครับ เพราะในยุค เจ็ดสิบ เนี่ยหนี้สินต่อ จี ดี พี อยู่ที่แค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ในวันนี้มันสูงเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว พลังทำลายล้างของระบบมันสูงกว่าเดิมหลายเท่าตัว และนั่นหมายความว่าโอกาสที่ราคาทองคำและแร่เงินจะพุ่งทะยานก็สูงกว่าเดิมหลายเท่าตัวเช่นกัน และล่าสุด The Gold and Silver Club สถาบันที่ได้รับการยอมรับว่าคาดการณ์ราคาทองคำได้แม่นยำที่สุดแห่งหนึ่งของโลก เขาก็ได้ออกมาปรับเพิ่มราคาเป้าหมายอย่างเป็นทางการแล้วครับ และพวกเขาย้ำว่านี่เป็นการตั้งราคาเป้าหมายแบบ safe safe แล้วนะครับ หมายความว่า The Gold and Silver Club เนี่ยเขาก็บอกเป็นนัยๆว่ามันมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปมากกว่านี้อีก คุณแฮนเซนได้กล่าวทิ้งท้ายไว้อย่างน่าขนลุกครับ เขาบอกว่าไม่ต้องถามนะครับว่าราคาทองคำเนี่ยจะไปถึง ห้าพัน ดอลลาร์หรือเปล่า แต่เขาให้ตั้งคำถามว่ามันจะขึ้นไปถึง ห้าพัน ดอลลาร์เมื่อไหร่ดีกว่าครับ เขาบอกว่านี่ไม่ใช่แค่ตลาดกระทิงธรรมดา แต่มันคือการประเมินมูลค่าของเงินครั้งใหม่ และใครก็ตามที่ตระหนักถึงเรื่องนี้ได้ก่อน ก็จะเป็นผู้ที่คว้าโอกาสจากการย้ายความมั่งคั่งครั้งใหญ่ที่สุดในยุคของเราไปได้ เอ่อ อันนี้ไม่ใช่คอมเมนต์ของผมนะครับ เป็น เป็นคำพูดของคุณแฮนเซน มหาวัฏจักรรอบใหม่ของทองคำและแร่เงินอาจกำลังเริ่มต้นขึ้นแล้วครับ แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ เชื่อในมหาวัฏจักรครั้งใหม่นี้หรือไม่ คอมเมนต์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนมุมมองกันได้นะครับ